ว่าไงครับ พอไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารมันถามว่า statement มีไหม คนไม่มีมันมี statement ถ้ามี statement มีมีเงินหมุนแล้วไปกู้ตามส้น ตีนเลยใช่หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่คือไม่เป็นกัลยาณมิตร ประชาชนเดือดร้อนจะต้องทำหากินที่ดินของตัวเอง น้ำก็หาเอง พืชผลเกษตรต้องทำทุกอย่าง จริงไหมฮะ พอไปกู้แม่รัฐบาลไม่กู้ก็ต้องกู้นอกระบบหนี้นอกระบบเต็มบ้านเต็มเมืองหนี้นอกระบบ โดนจับ รัฐบาลช่วยอะไร ทีนี้บอกว่า เราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ทุกรัฐบาล นะครับ สิ่งที่มาบอกว่าต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเกษตรกรสบายแล้วมีตลาดเสรีมีตลาดเสรี ในประชากรอาเซียนในการเศรษฐกิจอาเซียนอาเซียนเข้ามาในประเทศไทยปีห้าเก้าเดือนธันวาคมตอนนี้ยังไม่พูดถึง ประชากรอาเซียนสิบประเทศอาเซียนหกร้อยกว่าล้านคน ถ้าถ้าถามแล้วดูดีนะ ว่าพืชผลเกษตรไปกองตลาดเสรี ผมถามว่าเอาไปขายใคร เพราะสิบประเทศอาเซียนมันภูมิประเทศมันข้างเคียงมันเหมือนกันคล้ายคลึงกันมันมียางมันมีมันสำปะหลังมันมีน้ำมันมันมีปาล์มมันก็ไปกองกันแล้วขายใครครับ จริงไม่จริง แล้วมาบวกสิบประเทศบวกสามบวกหกทั้งหมดสิบหกประเทศทั้งในสิบประเทศนั้นมีประเทศจีนอยู่ด้วยหนึ่งประเทศ จี ดี พี รายได้เข้าประเทศน้อยลงเพราะปลอดภาษี มันหลอกคนไทยทั้งสิ้น ว่ารัฐบาลกลางรัฐบาลพระราชทานต่อไปนี้ ผมนำเสนอบอกว่า ให้ตั้ง Marketing Government ให้ฝ่ายตลาดของรัฐบาลออกสู่ตลาดโลกคนเก่งภาษาอาหรับเก่งภาษาจีนเก่งภาษาอังกฤษเก่งภาษานู่นนี่นั่น เป็นคนของรัฐออกขายทั่วโลก ไม่ผ่าน กระทรวงพาณิชย์ ดูมันที่ว่าขายไม่ได้ เกษตรกรอยู่ได้สบาย ใช่หรือไม่ใช่ รัฐบาลไม่คิดครับ คิดอย่างเดียวงบประมาณออกมาเท่าไหร่ แปรยติเอามาเผาผลาญกันการช่อราชบังหลวงตั้งแต่ข้าราชบริพารข้าราชการทุกข้าราชการและนักการเมืองร่วมกัน ทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้น ต่อไปนี้ประเทศไทยจะต้อง เช่าหน้าที่ข้าราชการจะต้องแต่งตัวข้าราชการ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ เพราะ ลดเรื่องการทุจริต ดูที่ว่าท่านพ่อแม่พี่น้องลองไปที่อำเภอและจังหวัดดู สถานที่ราชการไม่รู้ว่าผู้ว่าคนไหนไม่รู้ว่ารองผู้ว่าคนไหนไม่รู้ว่าปลัดไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ ข้าราชการคนไหนเดินอลวันกันเลย ถามว่าประชาชน ที่ขึ้นไปจังหวัด ไอ้พวกนี้มัน เหมาะเรื่องใต้โต๊ะฉะนั้นต้องแต่งตัวเต็มยศ ข้าราชการพลเรือนนั่นมันเป็นตัวแทนของพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดิน รักพระมหากษัตริย์เฉพาะวันจันทร์เหรอครับ ใช่หรือไม่ใช่ ท่านจำได้ไหม ท่านวิษณุเครืองามทนายคนเก่ง ที่บอกว่าประยุทธ์ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เข้าใจไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกับข้าราชการพลเรือนมันต่างกันอย่างไร พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ท่านจำไว้ ข้าราชการพลเรือนคือข้าราชการแผ่นดินข้าราชการตัวแทนของพระมหากษัตริย์ หลักบัตรของข้าราชการพลเรือนจะมีบอกว่าข้าราชการบัตรข้าราชการพลเรือนใช่หรือไม่ใช่ แต่ปีสี่สี่ ทักษิณไม่รู้คิดยังไง มาเปลี่ยนเป็นบัตรเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศสาธารณรัฐ เป็น ประธานาธิบดี คนที่ทำงานรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนนะเพราะเขาไม่ใช่มีพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ ผมพูดเองก็ยังมั่วเลย นั่นสิ่งที่อยากให้คิดว่าการเสื่อมคลาย จากสถาบันพระมหากษัตริย์เริ่ม เข้าทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ แล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่รู้ใครนะ อยู่เหนือกฎหมาย ไม่ผิด รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ ถูกทั้งหมด ใครไปขายแป้งมันก็ถูก ใครทำอะไรบุกรุกพื้นที่สีเขียวผู้ผู้พื้นที่ ไอ้สปกถูก แล้วเราล่ะครับ เราผิดไหม เราเราผิดนะ สิ่งเหล่านี้แหละครับไอ้คิดว่า อำนาจรัฐ มันครอบงำในกลุ่มของนายทุน คนเรานี่ คนที่ละเมิดพระมหากษัตริย์ นะครับละเมิดพระมหากษัตริย์คนที่ทำลายชาติคืออย่างนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยเคยเห็นนี้ไหม คนที่ละเมิดพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์คือคน คนต่อไปนี้ ดูนะครับ คิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า เลยหยิบยกพระบรมราโชวาทมาเตือนสติ ทหารได้รับเกียรติและเอกสิทธิ์เป็นผู้คุมอาวุธและกำลังรบของประเทศ เป็นที่เคารพเกรงขามในหมู่ชนทั่วไป ไม่ควรไปทำหรือเกี่ยวข้องในกิจการที่มิใช่อยู่ในหน้าที่โดยเฉพาะของตน เช่นไปเล่นการเมือง การกระทำโดยการ การกระทำโดยเช่นนั้นจะทำให้บุคคลเสื่อมความเชื่อถือ ในทหาร โดยเข้าใจว่าเอาอิทธิพลไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว นี่คือคำโชวาทของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทหารยังทำ ท่านครับ ผมพูดถึงเรื่อง ทำไมทหารถึงมายุ่งการเมือง เพราะการเมือง บริหารประเทศชาติล่มจม การเมืองทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแตกแยกแยกสีแยกส่วนแยกกันทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นทหารเลยมาเล่นการเมือง เราไม่ได้ด่าทหารแต่ทหารมายึดอำนาจขึ้นมาปั๊บเนี่ย เขาก็ไม่อยากลง ใครๆก็อยากว่า สืบทอดอำนาจ ทีนี้ประเทศไทย มีอยู่สามอย่าง ที่ที่จะต้องมีอำนาจในรัฐหนึ่ง มาจากการเลือกตั้งประชาธิปไตย สองมาจากกระบอกปืน สามมาจาก รัฐบาลพระราชทาน นี่แหละครับ ประเทศไทยนั้นตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ากฎหมายรัฐธรรมนูญมีหกสิบ ยี่สิบฉบับ แปดสิบแปดปีเลือกตั้งมายี่สิบเก้าครั้ง ปฏิวัติรัฐประหารมาสิบสองครั้ง ไม่มีอะไรดีขึ้นในประเทศนี้เมืองนี้เลย ท่านครับ ท่านรู้ไหมครับว่าคำว่ารัฐประหาร กับปฏิวัติ บางคนก็ไม่เข้าใจ สื่อมวลชนก็บอกว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลของนายกประยุทธ์ ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจ ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มา เผด็จการ เขาไม่ได้ทำรัฐประหารครับ เขาปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐประหารก็อีกแบบแบบอย่างหนึ่ง ปฏิวัตินั้นหมายถึงว่าหัวหน้าคสช.นำโดย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ทำการยึดอำนาจปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยมาไม่ถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ แล้วได้ฉีกล้มล้างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบทั้งฉบับแล้วมาตั้งให้สนช.ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญ นี่คือการปฏิวัติ แต่ถ้าณวันนั้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ยึดอำนาจ รัฐบาลยิ่งลักษณ์มาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำลายกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ รัฐธรรมนูญยังใช้เดิม แล้วปล่อยให้มีการเลือกตั้งยึดอำนาจเสร็จนี่คือรัฐประหารนะครับยึดอำนาจเสร็จไม่ไปแตะต้องรัฐธรรมนูญแล้วปล่อยให้มีการเลือกตั้ง แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขาปฏิวัติมาแล้วมาร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญร่างปีหกสิบร่างเสร็จภายใน ประกาศใช้วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากรัฐธรรมนูญแม่กฎหมายแม่ประกาศเสร็จ ต้องร่างกฎหมายลูกสิบฉบับให้แล้วเสร็จภายในสองร้อยสี่สิบวันลากยาวเลย เห็นไหมครับ ทุกอย่างคือเขาต้อง สืบทอดอำนาจจนร่างกฎหมายเข้ามาหาตัว บุคคลว่า ต่อไปนี้ รัฐบาลของ รัฐบาลชุดนี้จะต้องสืบทอดอำนาจ ต่อไปที่มีสวสองร้อยห้าสิบท่าน ทีนี้แหละครับ ว่ามันเป็นบูมแมลงที่กรรมมันสนอง ว่าต่อไปนี้รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ไปได้นานขนาดไหนเพราะ รัฐบาลที่เห็นมา ตั้งแต่ผ่านมาในอดีต มาจากการเลือกตั้งอันบริสุทธิ์ของประชาชนแม่พี่น้องประชาชนรัฐบาลยังอยู่ไม่ได้ครบเทอมเลยแต่นี่รัฐบาลเผด็จการ รัฐไอปฏิวัติมานี้ยึดอำนาจมานี้ จะอยู่ไม่ได้ วันนั้นจะเป็นวันของเรา ผมกำลังดำเนินการ ว่ามีส่วนหนึ่ง ที่จะต้องหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ คนของแผ่นดิน มาช่วยกันปฏิรูป รัฐบาลชุดนี้ กำลัง หลอกประชาชนว่าจะตั้งคณะสสร ในรัฐบาลชุดนี้ เพื่อยื้อยืดเยื้อให้รัฐบาลอยู่ได้การตั้งคณะสสร มันจะต้องเป็นพรรคพวกของเขาอีก มาจากการเลือกตั้ง แล้วไป ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วไปติดกับดักสองร้อยห้าสิบคนยังนั่งแท่นอยู่ ก็ยังไงไม่ผ่านครับฉะนั้นจะต้อง เป็นหน้าที่ของประชาชนที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่วันที่สิบเก้านี้ตัดสินว่าสวยังอยู่หรือเปล่า การทำลายรัฐธรรมนูญ นะครับ การยกร่างรัฐธรรมนูญ ความจริงแล้วเนี่ย อำนาจนิติบัญญัติเป็นหน้าที่ ของการร่างกฎหมาย กฎหมายปีหกสิบเป็นกฎหมายชั่วคราวไม่ใช่ถาวร อย่างไรอย่างไรก็ต้องล้มเลิก พระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ได้เพราะถูกยกร่างว่ากษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไง รอให้เกิดกาลยุค พ่อจะสั่งเอง จะเรียกนายกบอหรือ จะว่ายังไงเมื่อเกิดกาลยุคจำไว้เลยครับ เองจะว่าอย่างไรหรือว่าไงเรื่องมันถึงข้างบนและถึงอัวแล้วนะจะอยู่หรือจะไป จะต้องยุบสภา ไม่ใช่ยุบอย่างเดียวครับ ลาออก ถ้าไม่ยุบไม่ลาออกยังดื้อดึงต่อยอด รัฐบาลชุดนี้ผู้นำประเทศจะไม่มีที่ซุกหัวนอนจำผมไว้ ผมไม่ได้แช่งนะ พลังของประชาชนทุกหมู่เหล่าคนตกงานเกือบสิบล้าน ประชาชนอดอยาก กลับไปอยู่บ้านนอกที่ทำกินไม่มี มีปัญหาทางสังคมอาชญากรอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะ ท้องมันกำหนดเมื่อโหยหิว รัฐบาลช่วยไม่ได้ ไม่ มันจะต้องคิดลบไม่มีคิดบวกครับ อย่างไรต้องสู่ถนนราชดำเนิน ยอมตายดาบหน้าไม่ตายก็ติดคุกสองอย่าง ถ้ารอด พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องอยู่ได้ ถ้ารอให้รัฐบาลช่วยตายยกหมู่บ้านตายทั้งตระกูล ใช่ไม่ใช่ครับ ฉะนั้นเราให้กำลังใจพวกนี้ ยิ่งจับผู้นำ ยิ่งประชาชนลุกฮือ ไม่รอดหรอกครับตอนนี้ เขาปวดหัวแล้ว นะครับ ทีนี้บอกว่าลูกหลานไทยเขาบอกว่าไงวะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องเรียนหนังสือแล้ว เรียนไปก็ตกงาน อนาคตของเราไม่มีแล้ว ไม่เรียนหนังสือยังไม่ได้เป็นรองนายกเลยเพราะมันไม่รู้เหี้ยอะไรบอกอีก ใช่ไม่ใช่ ขนาดไม่รู้เรื่องอะไรไม่ต้องเรียนหนังสือในเป็นรองนายก ฉะนั้นบอกว่าเด็กมันคิดเร็ว นะครับ ฉะนั้นอย่างไรเราจะต้องเกาะกลุ่ม เป็นส่วนหนึ่ง นี่ไทย ของ นายแพทย์วรงค์ออกมาเนี่ย นี่ก็มีนโยบายตั้งพรรคการเมือง มารณรงค์ มาด่าเด็ก ว่าโน่นนี่นั่นไปด่าเด็กไม่ได้ ไอ้คนสมัยเก่าๆอ่ะ รัฐบาลชุดนี้บอกรู้ทุกชุดครับไอ้ตอนเวลามันเป็นรัฐบาลมันคิดอะไรไม่ออกทำไม่เป็นแต่เวลามาเป็นฝ่ายค้านทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้อย่างโน่นนี่นั่นมันรู้หมดทุกเรื่อง นี่คือนักการเมือง ถ้าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าอยากล้มรัฐบาลชุดนี้ ช่วยบอกกันหน่อยฝ่ายค้านทั้งหมด อนาคตใหม่ เพื่อไทย พรรคของเสรีของพลเอกเสรีพิสุทธิ์ รวมหัวฝ่ายค้านลาออก